สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไอโซนสตอรี่
อันนี้ก็กลับมาแล้วกับ การดู reaction ของ รายการ Road to Kingdom
เย
ที่ตอนที่คราวที่แล้วเรามันเป็นรอบ
้
collab เนาะของ
ใช่
ของคู่ ที โอ โอ และ VERIVERY
อืม
ส่วนคู่ที่สองก็จะเป็นของ Pentagon และ On and Off
เย้
ที่มาในเพลง Kill This Love ของ Blackpink
โอ้ดูอยากเขาจะทำแบบไหนนะ
มาโหดมากเลยอะ
Kill This Love
ก็คือเป็นเป็นเพลงเกิร์ลกรุ๊ปแรกในรายการด้วย
อืม
ก็เอามาทำก็เพื่อปกติเพลง Kill This Love จะเล่าถึงความรักที่เจ็บปวดใช่ไหม เขาก็จะทำให้มันเศร้ากว่าเดิมให้มันลึกให้มันแบบเศร้าไปเลยอะ
แล้วดูว่าเราจะเข้าถึงหรือเปล่า
ความ ความความเพนตากอนนะพูดถึงเพนตากอนคือเขาชอบทำเพลงแบบ แบบจิตจิตหล่อนๆอยู่แล้วอะคือฮุยก็
ใช
อะไรนะ produce เพลงให้ใหม่ให้เรียบเรียงเพลงใหม่ให้มันเศร้า
อืม
มากๆก็คือเพลง Kill This Love นี่ทุกคนก็ต้องรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมนะอย่างคราวที่แล้วที่เราดูไปใช่ป่ะยังตอนคราวที่แล้วยังไม่ค่อยเข้าใจกติกาก็คือ ก็คือเขาอะจะจะเลือกคนมาแสดงอะกี่คนก็ได้ แต่ตอน ที โอ อะเขาเขาบอกว่าอาจจะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายก็เลยอยากจะแสดงทั้งหมด มันก็เลยแบบเต็มเวที
อ๋อ
ส่วนสำหรับเพนตากอนเนี่ยกับ On and Off ก็
ก็คือว่าเลือกแบบครึ่ง
ใครจะแสดงก็ได้อะ
ครึ่งกับครึ่งก็ได้มารวมกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ทั้งหมดก็ได้กี่คนก็ได้อะคือเพนตากอนก็สามอ๋อ On and Off ก็สาม
อืม
ก็คือเสียงร้องก็คือหัวหน้าวง คือ On and Off จะมี leader สองสองคน เพราะที่ว่ามันมีสองทีม On กับ Off อะ ก็ leader สองคนแล้วก็แรปหนึ่งคน แล้วเพนตากอนก็หัวหน้าวงคิโน่แล้วก็แรปหนึ่งคน
อืม วงไหนอ่ะแบบว่าวงไหนที่จะบอกว่าทำให้เต็มที่เพราะจะออกแล้วอ่ะไม่ไม่ได้ออกสักทีเลยดิ
ใช่ใช่ ก็คือ ก็คือเราก็ต้องไปดู stage เออย้อนความหลังนิดนึงว่า Kill This Love ของ Blackpink เนี่ย
Cute
มันมาแบบไหน
Love
ก็คือตอนนั้นปึ้งปังมากสำหรับเพลงนี้ ก็คือปกติเพลงคือความหมายของเพลงมันจะแบบว่าเศร้ามากเนาะ
อืม
แล้วก็จะเอาทำให้มัน เรียบเรียงร้องใหม่ให้มันเศร้ากว่าเดิม คือปกติฮุยอ่ะเคยเอาเพลงเนี้ยเรียบเรียงเป็น อาร์ แอนด์ บี มาก่อนแล้ว
อ๋อ
stage ไหนสัก stage นี่แหละ แล้วมีคนใน On and Off ก็พูดว่าพี่แบบว่าพี่เคยเอาเพลงนี้มาเรียบเรียงแล้วก็อยากอยากให้ลองทำใหม่ให้มันแบบว่าเศร้าและลึกซึ้งกว่าเดิมคือเพนทากอนอีกแล้ว
อืมตื่นเต้นจังเลย
ไปดูกันเลยกับ stage Kill This Love ของเพนทากอนและ On and Off
โอ้ เอ้า อืม พิวพิวนึกว่าทะเล
ผู้หญิงคนนี้ใคร ไม่เอา ก็คือที่เราดูทุกครั้งทุก stage ของ On and Off อะที่คนหนึ่งอะเสียงคนนั้นเขาแบบเพราะมากแล้วก็ตอนตอนเรียบเรียงเพลงคือทำได้ดีมาก
อุ้ย อันนี้เขาทำได้จริงๆแล้วนะแบบว่าแล้วก็เล่าเรื่องของว่าเหมือนแบบผู้หญิงแบบ เป็นเหมือน
ผู้หญิง ทิ้งอะใช่ปะ
เป็นเหมือนคล้ายคล้ายๆคำเปรียบเทียบอะ อืม
คือแบบคนละเรื่องเลย
อุ้ยไว้แอะ เบา
อืมแอบทำไมเสียงทุ้มจัง
ๆอ๋อ เหมือนอยู่ในความมืดบ้างแบบว่า
โอ้ อืมเขาร้องด้วยความเศร้าแบบ เพลงเดียวกัน
อ๋อ
เนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ยร้องได้ตามที่ฮุยต้องการเลยอะ แล้วชุดเขาก็แบบเหมือนเล่าถึงความแบบ
เลือดเลือด โอ้
อืม โอ้ท่าก็สุด
ชอบคำว่า Let's Kill This Love มากเลยอ่ะ
โอ้ คนนี้ที่นักเลงจริง อืม โคไว้นี่ก็แต่งใหม่ คือแบบจำเบอร์เก่าไม่ได้เลย
อืม
อืมโอ้ยร้องได้เศร้า
อ๋อ เหมือนหลงอ่ะใช่ไหม ว่า ความเศร้าอ่ะ ยึดติดอ่ะ
ถ้าถ้าเรา เคยคิดแบบนี้ทั้งหมดได้ยังไง อืม สองคนนี้น่ากลัวว่ะ ก็คือเราพูดไปแล้วว่าสองคนนี้น่ากลัวแล้วไม่อยู่ด้วยกัน บ้าไปแล้ว
อืม
จับคู่ได้ถูกจริงๆโอ้ มีน้อยๆคนก็ดีเลยเว้ย โอ
อุ้ย้ โดนดึงอ่ะโดนดึง
ยังไม่จบ เศร้าเลยค่ะนี่ เสียงคนนี้สื่อถึงอารมณ์
อืมว่าเขาเศร้าเขาแบบ
โอ้
อืมฉันอยากเป็นคนนั้น
อ้าวแล้วทำไมคนหายเหมือนกับแบบเพ้อปะ
ผู้หญิง เอามา เพ้อแบบว่ามโนแล้วกดแบบเออใช่เหมือนแบบเพ้อจริงๆอ่ะ
ก็คือใส่ความจิตเออสไตล์เพนทากอนลงไปอะทุกคน
เหมือนคนที่แบบเป็นโรคแบบอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าคิดแบบภาพตัวเองแล้วก็แบบว่าเหมือนตัวเองอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ที่เหมือนแบบภาพแบบเขาผูกเงี้ยมันจะเป็นน่าจะแบบยึดติดคนที่ยึดติดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเข้าใจอะไรจัง
แล้วอันนี้ อันนี้คิดเอาเองนะแล้วมันมันมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบแต่พูดไม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่าถ้าเราคนได้ดูก็จะรู้เลยว่าเขาต้องการสื่ออะไรใช่ไหม
คือแบบปกมาปกมายากจริง ก็คือสอง
มันแบบเจ๋งมากชอบชอบตอนที่ท่านที่เขาว่าท่าน
เออ
ท่านที่เขาร้องอ่ะเออ
Let's kill this love
ท่านมันดูมันดูแบบ
ก็คือฮุยบอกว่าขอแบบเซ็กซี่สุดๆเลยคิดว่า
เออความลากเสียงเขามันมันดูแบบว่าเซ็กซี่แล้วมันดูแบบว่า ดูรู้ว่าเขาแบบแบบอารมณ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันได้อะมันเข้ากับอารมณ์เหมือนเรานั่งฟังเพลงเศร้าตอนแบบ
ก็คือ ชอบแบบอะไรนะอธิบายได้ดีมากเข้าใจถึงอารมณ์ของเพลงจริงๆก็คือสองวงเนี้ยคือเป็นวงที่แบบว่า
ได้อ่ะ <laughs> พูดไม่ถูกอ่ะ
คาดหวังทุกไอ้นี่อยู่แล้วเนาะแล้วคือเขามาอยู่ด้วยกันอะ
ใช่ ก็แบบปัง
ความ ความที่
ยิ่งใหญ่อลังการ
เพนตากอนที่ชอบอะไรติดๆแล้วกับ On and Off ที่ stage ยิ่งใหญ่มารวมกันกลายเป็นหนึ่งคือดีมาก
ใช่ แล้วอันนี้เขาทำ story ดีนะ
เออ
คือแบบว่าให้คนเราแบบว่าเรารู้เรื่องได้อ่ะทางนี้แบบว่า ไอ้นั่นอ่ะเขาทำดีว่าแล้วยิ่งตอนจบอ่ะก็คือแบบว่าเหมือนว่าเราที่เรา
โอ้ตอนจบสื่อดีมาก
ที่เราดูทุกอย่างไปคือ
เข้าใจเลยพอเห็นตอนจบ
คนนั้นคือ คิดไปเองคนเดียว
อ๋อ
ใช่ใช่มันแบบว่า
พอเห็นตอนจบคือเข้าใจเลยว่าเขาจะสื่ออะไร
ตอนจบคือแล้วว่า แต่ฉันอยากเป็นคนนั้นน่ะ
ก็คือเขาก็คือพอแสดงรอบนี้เสร็จเขาก็ประกาศอันดับคิดว่าใครได้ ก็คือยังไม่ได้ดูที่หนึ่งที่เหลืออีก stage หนึ่งเนาะ
ใช่ไปไปดูก่อนดีกว่า
รอบ collab ในในการแสดงสุดท้ายก็คือคู่ระหว่าง
อืม
The Boy และ One Us
อืม
ก็สำหรับวงนี้ก็มากับเพลง เพลงของรุ่นพี่เออโซโล่ก็คือซอนมี ซอนมีที่เคยรู้จักก็เพลงกาชินะเนาะแล้วก็แต่เขาก็เอาเพลงเฮโรอีน
ซันมี ใช่
เฮโรอีนก็เป็นเพลงคือเพลงของซอนมีเนี่ยก็จะเล่าเรื่องถึงความรักเหมือนกันต้นฉบับของเพลงก็จะเป็นขั้นตอนของการหาความรัก แต่คือ
การหาความรัก
The Boy ก็จะทำให้ทำให้ขนลุกด้วยดนตรีเขาบอกว่าจะทำให้เรารู้สึกขนลุกด้วยดนตรีแล้วก็เขาไม่อยากแบบว่าไม่อยากคือปกติ The Boy จะมาไอในในแนวแบบดุดันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
รอบนี้ก็แบบถ้ามันเหมือนเดิมแล้วคนจะแบบว่าไม่มันรู้สึกแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว้าวรู้สึกว่ามันจำเจใช่ไหมล่ะ
รอบนี้ก็จะทำให้ดูแบบ เป็นเล่าถึงตัวเองอะ คือต้นฉบับจะเล่าถึงขั้นตอนหาความรักใช่ป่ะแต่อันนี้ก็จะแบบสื่อถึงความเป็นตัวเองแล้วก็ใช้ท่อนแรปอะที่ต้องแต่งใหม่ในการความหมาย ถึงความเป็นมาของตัวเองนะคะ
อืม
ก็คือการการเป็นเพลงคนเดียวอะแล้วเอามาทำเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงกับเพลงผู้หญิงอีกแล้วอ๋อเราต้องดูต้นฉบับก่อนซอนมีเป็น stage ของ M Countdown กับซอนมีเพลง Heroine The show must go on ชูวินก่อน เซติก คือดนตรีก็จะแบบว่าไม่เศร้ามาก
บางทีแบบว่าเหมือนยังไงอ่ะเขาเรียกว่า เหมือนนะเรามีไฟกับการใฝ่หาความรักอะไรอย่างงี้ป่ะเออดนตรีมันดูแบบว่าระทึกมันดูแบบ ทำให้เรารู้สึกแบบตื่นตัว
เออ
พูดไม่ถูก
สะสางน่ะ
อืม
จ้า อันนี้ทำยังไงนะก็ The Boy ก็เลือก The Boy ก็ส่งมาห้าคนวันอัดก็ทุกคน หกคนนะห้าคน นี่แหละ นี่ค่ะไปดูกันเลยกับเพลง Heroine เอ๊ะ กดผิด Heroine จาก The Boy และ ONEUS นี่ ก็จะเล่าถึงความมาของตัวเอง
อืมก็สับเข้า นี่ก็เศร้ากว่าเมื่อกี้มากเลยนะเศร้ากว่าต้นฉบับเศร้ากว่า
เนี่ย ยืดหน่อยแม่
ดนตรีอันนั้นอ่ะไอ้ว่าต้นฉบับอะคือมันเกี่ยวกับอะไรนะ
ขั้นตอนการหาความรัก
เอออันนั้นเหมือนแบบว่าการหาความรักอันนี้เหมือน อกหักอ่ะ
คืออันนี้เล่าถึงความเป็นมาของตัวเองไงว่ากว่าจะได้มาเป็นอะไรแบบเนี้ยมันแบบเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองแบบพ่อแม่อะไรเงี้ย ผ่านไอการแรปแล้วก็แรปต้องแต่งใหม่
เข้าใจจังหวะแล้ว
เหมือนเขาเปลี่ยนเนื้อเพลงด้วยปะเนี่ย เนี่ยเหมือนแบบมาออดิชั่นเลยเนี่ยโอ้
อ๋อเออ โหเป็น story เลยอ่ะ
เขาเปลี่ยนเนื้อเพลงให้ ให้ให้เกี่ยวกับตัวเองด้วยอะบางคำมาเปลี่ยนเลย
เล่าตั้งแต่เหมือนตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ตัวเองมาเป็นนี้ใช่ไหม
อ่า เฮ้ย ชอบ เฮ้ย
อันนี้ก็เป็นเด็กฝึกเหรอ อุ้ยยิ้มน่ารัก
มีสองคน ของบางอัน อืม ว่าไม่ดุดันเหมือนเดิมจริงด้วย อันนี้ช่วงแบบ
อันนี้ก็มาเป็นแล้วนี่เริ่มมาเป็นแล้ว
เป็นใหม่
มีสไตลิสต์
ๆอืม
อ๋อ
เราเรื่องดีอยู่ เข้าใจอยู่
นี่ดีไซเนอร์
อืม
แล้วก็ได้มาเป็นด้วยกันเงี้ยเหรอแล้วก็ได้มาอยู่ด้วยกันนี้ใช่ไหม
เขาคงสื่อว่าแบบเป็นวงเดียวกันอะไรเงี้ย อืม คาเดนคาเดน
อืม
คือคนละเรื่องเลยอะ
ใช่
อืม เนี่ยแล้วเอาเสียงช้ามาอยู่ในเพลง
โห
โอ้สุดยอดแล้ว
วันนี้คือแบบคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าอ๋อ
อ๋อ
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ประสานเสียงไปอีก ก็คือแบบมีความสุขกับการแสดงครั้งนี้
ใช่เพราะเขายิ้มทุกคนเลยอ่ะ
เออ
นี่ นี่ไงข้างหลังอะ เขาเอาข้างหลังทุกวง
ข้างหลังเป็นชื่อทุกเออก็เหมือนสื่อถึงแบบเออทุกวงแหละว่ากว่าจะได้มาอยู่จุดนี้แล้วมันแบบ
ทุกวงกว่าจะได้มาอุ๊ย ดีอ่ะทำไมดีอย่างงี้เนี่ย
ยากเออ ความหมายอะไรก็ไม่รู้
The show must go on fighting
The show must go on สื่อ
อ๋อ
ก็คือเปลี่ยนเพลงเป็นคนละเรื่องเลยแบบเอามาเล่าถึงตัวเองได้นะว่า
ใช่ ว่าให้แล้วเขาแบบให้เครดิตคนอื่นอ่ะ
อืมก็คือแบบให้สื่อถึงทุกวงว่าทุกวงกว่าจะมาเป็นวันนี้มันก็แบบผ่านอะไรมาเหมือนกันนะ
ให้แบบ ใช่ เออ เขาเข้าใจทำแล้วเขา create ดีมากเลยเพราะว่าต่างจากว่าเพลงอ่ะอันเก่าอ่ะคือแบบดูแบบอีกแบบนึงอันนี้คือแบบเหมือนโลกคู่ขนานกันเลยอ่ะ
เออ เราคู่ขนานติดเดอะคิงไหมเนี่ย
โลกคู่ขนานแบบ มาคนละเรื่องกันเลยอ่ะ
เออ
แล้วคือความเอาเป็นแบบถ้าเกิดเราไม่เคยฟังอันนั้นอ่ะเราไม่รู้นะว่าเขาแบบเอาเพลงใหม่มา
ก็สำหรับลำดับก็ประกาศนะเพราะว่ามันก็เป็นการสะสมคะแนนอ่ะ
ใช่
ก็ คิดว่าคือทาริเราจำไม่ได้แต่ ที โอ โอ กับ เวรี่ ก็มาในเพลงของ บี ที เอส ในไอเวทียิ่งใหญ่
เพลง Play On
ก็ สำหรับลำดับก็ On and Off และ Pentagon ก็ได้ที่หนึ่งได้คะแนน
อ๋อ
ห้าพัน ก็คือ อะไรวะถ้าได้ที่หนึ่งอ่ะพอรวมคะแนนแล้วอ่ะมันจะแบบพลิกผันทันที
ก็ยังไงก็จะชนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแนนก็จะเยอะ
ใช่แล้วส่วน ทีมที่ได้ที่สามก็เป็น Very Very กับ ที โอ โอ
โอ้
ส่วนที่สามก็ คือที่สามสำหรับถ้าได้ที่สามสำหรับ The Boy อ่ะยังไม่เท่าไหร่แต่สำหรับวันอาร์ตอ่ะคือเสี่ยงมาก
ใช่
เพราะวันอาร์ตได้คะแนนน้อยแล้วพอมาได้คะแนน รวมเพิ่มอีกทำให้ตัวเองตกไปยังอยู่อันดับหกเลย ก็พอคะแนนรวมในรอบแรกที่ยังไม่เป็นรอบสามใช่ปะ
อืม
คนที่ได้อันดับหนึ่งก็เป็น On and Off เลยเพราะว่าคะแนนสะสมสูงสุด
โอ
ก็แล้วก็
้
Pentagon ลืมอะไร วันอาร์ตก็วันอาร์ตคือเสี่ยงมากที่จะที่จะออกก็คือรอบรอบเดี่ยวก็ต้องทำให้ดี ถ้าไม่ได้คะแนนสูงคือวันอาร์ตเนี่ยเสี่ยงสูง
โห
ก็สำหรับที่หนึ่งก็ On and Off Pentagon สอง The Boy สาม VERIVERY สี่ ที โอ ห้า และวันอาร์ตหก
อืม
โอเครอบต่อไปมาก็เป็นเดี่ยวก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปก่อนแล้วเรามาดูรอบหน้าในรอบเดี่ยวในรอบเพลง Your Song เดี๋ยวเรามาบอกถึงกติกาในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอจบไปก่อนบ๊ายบาย
The show must go on.
그게 악역이라도 날 슬프게 해도 난 나야만 해. 내가 아플지라도 슬픈 엔딩이라도.